สวัสดีค่ะเพื่อนยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกท่านนะคะวันนี้ก็มาเจอเจอกับพิมพ์อีกวันทางช่อง YouTube Goods Mystore สิบห้า นะคะ ใครอยู่บ้างนะคะ ขออภัยวันนี้มาดึกนะคะ ฝนตกที่เท็กซัสนะคะได้น่าจะได้ยินกันเนาะนะคะฝนตกที่เท็กซัส กันมากนะคะ ก็เลย ดึกๆนะคะ ก็ขออภัยที่มาดึกใครอยู่ก็ขึ้นเสียงมาให้หน่อยนะคะ ว่าได้ยินกันไหมนะคะ เพื่อความชัวร์นะคะว่าเพราะบางครั้งไลฟ์ออกไปไม่ได้ยินขึ้นมาให้พิมพ์หน่อยนะคะ ว่าได้ยินไหมนะคะ ก่อนที่พิมพ์จะพูดคอนเทนต์นะคะ วันนี้จะมาเจาะลึกเว็บรีวิวเว็บอื่นๆ ให้กับเพื่อนๆนะคะ ใครใครขึ้นมาให้พิมพ์หน่อยนะคะ ว่าได้ยินไหมก่อนที่พิมพ์จะพูดคอนเทนต์นะว่า คุณจะหาแฟนคนเยอรมนี ฝรั่งเศสแล้วก็อิตาลีนะคะ สมควรที่จะเล่นเว็บนี้นะคะ เว็บนี้แอปนี้นะคะ ขึ้นมาให้พิมพ์หน่อยนะคะ ได้ยินกันใช่ไหมได้ยินกันไหมนะคะ ได้ยินกันไหม หลังจากที่นั่งเขียนลงไปเยอะนะคะบังเอิญ <laughs> เรามาค้นพบว่าเว็บนั้นหรือว่าแอปนั้นเขาเล่นแต่ประเทศเขานะคะ ไปต่อไม่เป็นเลยนะคะ เยอรมนีฝรั่งเศสแล้วก็อิตาลีก็เป็นอีกประเทศหนึ่งจ้าคุณแคสเกมนะคะ ก็เป็นอีกประเทศหนึ่ง ที่ดีนะคะ เป็นยุโรปที่ค่อนข้างที่จะพัฒนาแล้วก็มีผู้หญิงไทยไปใช้ชีวิตกันเยอะ พิมพ์ก็เลยอยากจะแนะนำเพื่อนๆนะคะ เว็บที่พิมพ์พูดถึงคือ Lovoo นะคะ Lovoo Lovoo นั้นเป็นแอป หรือว่าเป็นเว็บหาคู่ที่ค่อนข้างที่ได้มีอัตราการเจริญเติบโตที่เร็วมากๆนะคะ แอปนั้นนะคะเปิดตัวเมื่อปี สองพันสิบเอ็ด ตอนนี้มีสมาชิกเกือบ เจ็ดสิบ ล้านคนนะคะ เจ็ดสิบ ล้านคนนะ นะคะ ซึ่งถือว่าเยอะแล้วก็เยอะมาก Lovoo นี้เป็น แอปที่เชื่อมต่อกับในหลายๆแอปที่เป็นเจ้าของเดียวกันนะคะ เดี๋ยวพิมพ์จะมา pull out แต่ละแอปของเขานะคะ ที่ในเครือของเขานะคะ ว่ามันเป็นยังไง สิ่งที่สำคัญมากที่สุดนะคะของแอปนี้ก็คือคุณสามารถเล่นฟรี พิมพ์จะบอกก่อนนะคะว่าทุกแอปที่พิมพ์รีวิวนะทุกแอปที่พิมพ์รีวิวหากไม่สามารถที่จะดาวน์โหลดเป็นแอปได้ นะคะ ก็จำเป็นที่ต้องเข้าไปเล่นผ่านเว็บไซต์ พิมพ์จะแปะรายละเอียดแอปไว้ในในคำอธิบาย จะบอกก่อนนะคะว่าแอป Lovoo นั้นนะคะก็คือมีอัตราการเจริญเติบโตที่สูงแล้วก็สูงมากๆ และคนประเทศ สาม ประเทศที่นิยมเล่นมากที่สุดนะคะ ก็คือฝรั่งเศส อิตาลี แล้วก็เยอรมนี ในส่วนของอเมริกาแคนาดาไม่ค่อยได้รับความนิยม นะคะไม่ค่อยได้รับความนิยมนะคะสำหรับ แอปนี้นะคะแอปนี้คนเบสคนนะคะคนส่วนใหญ่นะคะอยู่ที่ยุโรปนะคะ แล้วก็ user นะคะพิมพ์จะบอกนะว่าคนที่เล่นนะคะมา majority ก็คือคนส่วนใหญ่นะอายุจะประมาณ สิบแปดถึงสามสิบห้า ปี แต่ทั้งนี้ก็คือนั่นหมายถึงว่าเป็นกลุ่มใหญ่ แต่นอกจากนั้นก็คือมีมีทุกอายุที่เขามา sign up กันนะคะมา sign up กัน ก็คือมีสมาชิกนะคะ แต่หลักๆนั้นเยอรมนีฝรั่งเศสแล้วก็อิตาลีนั้นมีสมาชิกนะคะประมาณ สามสิบ ล้านคน นั่นหมายถึงความนั่นหมายความว่าประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของ user นะคะก็คือมาจาก สาม ประเทศนี้ ดังนั้นหากเป้าหมายหลักของคุณนะคะ มองคนฝรั่งเศส มองคน เยอรมนีแล้วก็อิตาลีนะคะ ต้องเล่นเว็บนี้นะคะ ต้องลองเล่นเว็บนี้นะคะ gender นะคะก็คือผู้หญิงนะคะ ผู้หญิงไม่ค่อยเยอะนะ แค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ผู้ชายนะคะ ประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์นี่ถือว่าเยอะแล้วก็เยอะมากๆนะคะ ที่แบบว่าเรานั้นสามารถที่จะเข้าไปเข้าไปเล่นได้นะคะ เข้าไปเล่นได้ แอปนี้เป็นแอปฟรีนะนะคะ เป็นแอปฟรี ซึ่งเรานั้นก็คือ เราเล่นได้ เราเล่นได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ อายุนะ อย่างที่พิมพ์บอกนะคะว่าช่วงอายุ สิบแปดถึงยี่สิบสี่ ปีนี่สูง ช่วง ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้า นี่สูงที่สุด นะคะ ในจำนวนในจำนวนสมาชิกที่เขาเบสออกมานะคะ สามสิบห้าถึงสี่สิบสี่ ปีนี่ก็คือผู้ชายเยอะมาก คนที่เล่นนะคะ พอ สี่สิบห้าถึงห้าสิบสี่ นี้ก็ผู้ชายก็เยอะ แล้วก็ ห้าสิบห้า ปีขึ้นไปผู้ชายก็เยอะหลักๆนะคะ แอปนี้ผู้ชาย sign up เยอะมากกว่าผู้หญิง นั่นหมายความว่าเรามีโอกาสที่จะเจอ เรามีโอกาสที่จะเข้าไป ไปเล่นได้นะคะ ไปเล่นได้ไปเจอแน่นอนนะคะ หากเราเลิกเริ่มเล่นนะคะ เวลาเวลาที่เราลงทะเบียนนะคะ ก็คือใช้อีเมลหรือว่า Facebook Account พิมพ์จะพูดและพูดเสมอนะคะว่า Facebook พิมพ์ไม่แนะนำนะคะไม่แนะนำ อีเมลนั้นจะต้องสร้างเป็นอีเมล เฉพาะการหาแฟนฝรั่งหาสามีฝรั่งนะคะ ไม่ไปปะปนกับการทำงานอะไรทุกอย่าง หรือว่าปะ contact กับเพื่อนหรือว่าอะไรต่างๆ นอกจากนี้เขาใช้ เอส เอ็ม เอส Verify นะคะ ก็หมายความว่าเวลาที่เรา sign up นั้น ก็ให้เราใช้เบอร์โทร ถามว่าอันตรายไหมไม่อันตรายนะ เพื่อยืนยันตัวคุณ เพื่อยืนยันตัวคุณนะคะ ก็คือเราก็คือ ใช้เวลาไม่นานในการที่จะกรอกรายละเอียดนะคะประมาณ สามถึงห้า นาที ซึ่งหมายความว่าเรานั้นสามารถที่จะลงข้อมูลส่วนตัวของเรานะคะ ก็คือให้ชื่อถามว่าชื่อเราจำเป็นต้องชื่อจริงไหมไม่จำเป็นต้องชื่อจริง เพราะอะไรเพราะอย่างที่พิมพ์เขียนเสมอนะคะว่าในในคัมภีร์หาแฟนฝรั่งนะว่าคุณจะตั้งชื่อคุณแบบไหนนะคะ การตั้งชื่อสำคัญนะ ไม่ใช่ว่าตั้งชื่อ ตั้งชื่อมันก็ต้องสำคัญนะ ตั้งแต่ตั้งชื่อตั้งอีเมลนี่สำคัญทุกอย่างนะคะ เราต้องให้ความสนใจนะคะ ก็คือเมืองหรือว่าวันเกิดวันเกิดคุณไม่จำเป็นที่ต้องใช้วันเดือนปีเกิดจริง ใกล้เคียง ใกล้เคียงเป็นหลักนะ ใกล้เคียงเป็นหลัก ดังนั้นคือสำคัญมากๆนะคะ เวลาที่เราลงไปนะคะก็คือ matching โอกาสที่จะ matching ก็มาได้ไว เราสามารถที่จะกดไลค์หรือว่าส่งรูปหัวใจฟรีไปให้คนที่เราสนใจ หากเรา sign up ไปแล้วเราสนใจใครเราก็ส่งไปนะคะ นอกจากนี้เราก็สามารถที่จะ add คนที่เราชื่นชอบ เขาเรียกว่า favorite นะคะ ก็คือคนไหนที่เราไปดูโปรไฟล์เขาแล้วเราชอบเราก็ add เข้า favorite นะคะ ก็คือ เขาบอกว่า free member gets one free icebreaker message daily ก็คือหมายความว่าหากกรณีเราเล่นฟรีนะคะเราสามารถที่ icebreaker ก็คือการที่เราส่งข้อความไปครั้งแรกก่อนนะคะก็คือ break the ice ก็คือตี อ่า เขาเรียกว่าตีน้ำแข็งอะไรนะคะแต่ทำให้น้ำแข็งมันแตกก็คือเหมือนกับว่าเราติดต่อไปก่อนอะไรต่างพวกนี้นะคะอันนี้ก็คือเป็นเป็นข้อดีของเขาที่เรานั้นสามารถเล่นได้ฟรีนะคะเล่นได้ฟรี แล้วหากเราเล่นฟรีเราก็สามารถที่จะรีวิวโปรไฟล์ของคนอื่นได้ด้วยนะคะรีวิวโปรไฟล์ได้ นอกจากนี้เราก็อัปโหลดโปรไฟล์รูปของเราได้สามรูปที่สำคัญนะคะก็คือ พิมจะบอกเสมอนะคะว่ารูปนี่คือสำคัญ ไม่ว่าเราจะไปเล่นเว็บเดทไหนก็ตามนะคะรูปโปรไฟล์ของเรานี่คือสำคัญมากๆที่มันจะดึงเราเข้าไปเจอในหลายๆคนเพราะอะไรเวลาที่เขามาอ่านมีคนมาคอมเมนต์นะว่าทำไมเราส่งข้อความไปหาผู้ชายแล้วผู้ชายไม่ตอบเราต้องมาพิจารณารูปของเราโปรไฟล์ของเราลงนั้นมันน่าสนใจไหมบางคนเขียนโปรไฟล์นะคะ ใช่เราหาผัวฝรั่งเราจะบอกว่า I'm looking for someone to marry me หรือว่า I'm looking for husband มันก็คือ direct เกินไปในหลายๆคนเขาก็กลัวที่จะมาคุยกับเราบางคนก็บอกเฮ้ยไม่อยากเสียเวลามันก็ใช่แต่ว่าเราก็ต้องรู้จักวิธีการที่จะเสนอวิธีการที่จะพิมพ์ข้อความลงไปว่าเราต้อง present แบบไหนหรือบางคนทำงานนวดเราจะ ลงไปว่าเราเป็น massage therapist เลยเราถามว่าลงได้ไหมมันจำเป็นที่ต้องมีลง detail มากกว่านั้นเพราะหากเราลงไปแบบนั้นในหลายคนเขาก็มองว่าเรานวดแอบแฝงหรือว่าอะไรพวกนี้คือมัน detail เล็กๆน้อยๆนะมันคือสิ่งสำคัญสิ่งสำคัญมากๆนะคะโปรไฟล์นี้ก็คือสำคัญมากนะคะ เป็นแอปนะคะเป็นแอปที่ค่อนข้างที่จะมี การติดต่อกันได้ดีนะคะแล้วก็เราสามารถที่จะ search ค้นหาได้ง่ายมากขึ้นนะคะ แต่สิ่งสำคัญมากที่สุดอย่างที่พิมพ์พูดไปในการรีวิวแอปครั้งครั้งที่แล้วนะคะว่าเวลาที่คุณเข้าไปที่เว็บเดทออนไลน์หาคู่สำคัญมากที่สุดที่คุณจะต้องตอบคำถามให้ได้มากที่สุดเขามีคำถามอะไรในแอปที่แบบว่า ทดสอบอความชอบหรือว่าอะไรต่างๆพวกนี้เราเราจำเป็นที่ต้องตอบให้มากที่สุดเพราะอะไรเพราะเขาจะส่งคน match เขาจะเก็บข้อมูลของคุณทุกอย่างที่คุณตอบ จำได้นะคะว่าตอนที่พิมพ์เริ่มสมัครเว็บเดทออนไลน์หาคู่นะคะพิมพ์ใช้เวลา หกถึงแปด ชั่วโมงนะในการที่นั่งตอบคำถามแต่ละคำถามนะคะเพราะเราไม่รู้ทุกอย่างเราก็นั่งแปลนั่งแปลอะไรแต่หลังจากนั้นเขาก็จะส่งคนมา match ให้กับเรา base ตามข้อมูลของเราที่ลงดังนั้นสำคัญแล้วก็สำคัญมากๆที่เราจำเป็นที่ต้องให้ความใส่ใจทุกๆ detail ที่เราลงนะคะทุกๆ detail ที่เราลงราคานะนะคะเขาก็มีราคาในหลายราคานะคะ เป็นทั้ง สามารถเล่นแบบฟรีหรือว่าแบบเสียเงินนะคะ สิ่งสำคัญมากที่สุดนะคะก็คือ พิมพ์จะบอกเลยว่าให้คุณเล่นฟรีก่อนนะคะเราไม่เราไม่มีเงินพอแล้วยิ่งสถานการณ์โควิดนะเราจะมาจ่ายตลอดมันก็ไม่ได้นะคะเราก็เล่นฟรีนะคะเล่นฟรีไปก่อนนะนะคะเล่นฟรีเพราะอะไรเพราะมันสามารถที่จะ เล่นฟรีได้เราก็เล่นนะคะเราก็เล่นเราสามารถที่จะส่งข้อความได้สามารถที่จะวิวโปรไฟล์ได้มาดูว่าคนใครคนไหนเขาชอบเราคนไหนที่กดเรา favorite หรือว่าอะไรต่างๆนะคะเราดูได้แต่หากเราอยากจะเสียเงินนะ หนึ่งเดือนเดือนละสามร้อยนะคะเดือนละสามร้อยไม่รวมภาษีนะยังไม่พูดถึงเรื่องรวมภาษีแล้วก็สามเดือนก็คือ ประมาณสองร้อยห้าสิบ หกเดือนก็ประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบคือการที่จ่ายหกเดือนเนี่ยมันไม่ใช่ว่าเราจ่ายแค่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะเขาจะรวมมาเป็นหกเดือนก้อนหนึ่งนะคะก็จ่ายประมาณ หนึ่งพัน นะคะหรือว่าสิบสองเดือนนะคะก็จะจ่ายมาประมาณ เดือนละหกร้อยเอ่อเดือนละหนึ่งร้อยหกสิบบาทนะคะแต่ว่าเขาก็รวมมาทีเดียวนะคะรวมมาทีเดียวดังนั้นสำคัญแล้วก็สำคัญมากๆนะคะ ราคานะถือว่าอยู่ใน average นะคะเท่าๆกันกับแอปอื่นๆนะคะเราสามารถจ่ายผ่าน credit card PayPal การที่มีคนมาให้พิมพ์ลงเว็บเดทออนไลน์หาคู่ให้แล้วก็จะจ่ายผ่าน PayPal คุณจำเป็นที่ต้องมีบัญชี PayPal พิมพ์จะบอกนะคะว่าการที่เราใช้บัญชี PayPal นี่คือมันเป็นสิ่งที่บล็อกเรา บล็อกเรามากกว่าที่ ที่แบบว่าเหมือนมีคนช่วยเรายกตัวอย่างมีคนกลางมีคนกลางดูแลเราเหมือนเมื่อเช้ามีพี่คนหนึ่งแกไปสมัครเว็บทวู แล้วแกในเว็บมันบอกว่าเจ็ดร้อยยี่สิบห้าบาทพอแกจ่ายไปแล้วมันหักเจ็ดร้อยยี่สิบห้าบาทแล้วมันมาหักเพิ่มอีก สองพันห้าร้อย บาทคือแกงงมากนะคะว่ายังไงอันนี้ก็คือจ่ายบัตรเครดิตหรือว่าบัตรเดบิตก็คือไม่มีคนบล็อกแต่หากคุณใช้ PayPal การใช้ PayPal ก็คือเราจำเป็นต้องสมัครบัญชี PayPal แล้วเอาบัญชี บัตรเครดิตหรือ debit card นะคะมาลิงก์ PayPal มาลิงก์กับบัญชี PayPal เวลาที่เราจะจ่ายนะคะเราจะจ่ายผ่าน PayPal PayPal จะเป็นคนดูกรณีที่เกิดขึ้นที่พิมพ์ยกตัวอย่างนะว่าพี่คนนั้นเขาจ่ายในแอปบอกว่าเจ็ดร้อยยี่สิบห้าแต่พอจ่ายไปจริงแล้วเจ็ดร้อยยี่สิบห้าบวกกับ สองพันห้าร้อย หากกรณีที่เราจ่ายผ่าน PayPal เราสามารถแจ้ง PayPal ได้ว่ามีความเข้าใจผิดหรือว่าอะไรต่างๆ PayPal จะดึงเงินคุณมาคืนนะคะดังนั้นสิ่งสำคัญมากที่สุดพิมพ์จะแนะนำนะคะว่า ให้คุณสมัคร PayPal บัญชี PayPal นะคะแล้วคุณก็จำเป็นที่ต้องมีบัตรเครดิตเดบิตหรือว่าอะไรต่างๆพวกนี้เป็นลิงก์ในธนาคารของคุณแล้วเขาก็จะหัก มันก็จะมีเหมือนตัวกลางที่ช่วยดูแลคุณอันนี้คือสำคัญมาก และสำคัญมากกว่านั้นพิมพ์จะพูดและพูดเสมอว่าให้เราเล่นฟรีก่อนหากแอปเล่นฟรีได้เล่นฟรีไปก่อนนะอย่าเพิ่งไปเสียเงินเพราะเราเสียเงินไปแล้วนี่มันมันปวดตับมากแล้วแกก็เข้ามาถามพิมพ์นะว่าจะทำยังไงทำอะไรไม่ได้นะ ทำอะไรไม่ได้หากกรณีคุณใช้ PayPal นะ คุณยังสามารถที่จะไป คุยกับเจ้าหน้าที่เขาว่าเนี่ยมีความเข้าใจผิดนู่นนี่นั่นเขาก็จะถอนเงินดึงเงินมาให้คุณคืนแต่กรณีเราจ่ายผ่านเครดิตหรือว่าบัตรเดบิตนะคะมันหักไปแล้วหักไปเลยนะนะคะอันนี้ก็คือเป็นข้อเสียสิ่งสำคัญมากที่สุดสมัครบัญชี PayPal เอาไว้นะคะอันนี้ก็คือคือค่อนข้างที่จะดีนะพิมพ์พูดเลยนะคะเรทเข้ามาวิวคนรีวิวนะคะให้สี่ต่อห้าสำหรับแอปนี้นะแอปนี้นะคะน่าสนใจแล้วก็น่าสนใจมากๆดังนั้นนะคะพิมพ์แนะนำเพื่อนๆไปดาวน์โหลดกันมานะคะพิมพ์จะแปะรายละเอียดไว้ในคำอธิบายนะว่าชื่อแอปอะไรเวลาเพราะมีน้องคนหนึ่งทักมาถามนะนะคะ ทักมาถาม พิมจะพูดนะคะอีกเพิ่มนะคะว่าพิมจะลงแปะรายละเอียดไว้ในคำอธิบายนะไม่ต้อง แอดมาถามนะคะว่าแอปอะไรชื่ออะไรเพราะว่า พิมพ์แปะไว้ในในรายละเอียดนะคะชื่อ Lovoo นะคะเว็บนี้นะคะ Lovoo พิมพ์ไม่เคยเล่นนะ พิมพ์บอกกันนะว่าไม่เคยเล่น แต่สิ่งสำคัญมากที่สุดก็คือสมาชิกผู้ชายเยอะกว่าผู้หญิงนั่นหมายความว่าเราสามารถที่จะเจอได้นะคะ นอกจากนี้นะคะสแกมเมอร์มีทุกที่นะมีทุกที่เล่นอย่างมีสตินะคะเล่นอย่างมีสติเราก็ต้องรู้นะคะอย่างที่บอกนะคะรูปโปรไฟล์สำคัญมากๆนะคะ พิมพ์ก็รับเขียนโปรไฟล์นะคะก็คือคุณเขียนครั้งหนึ่งเขียนให้ดีๆเลยนะคะแล้วก็ไปลงทุกที่เพราะว่าพิมพ์จะรีวิวในหลายๆแอปให้กับคุณคุณสามารถที่จะเข้าไปเล่นยกตัวอย่างพิมพ์รีวิวทวูไปแล้ววันที่พิมพ์รีวิวไปนะเขาไม่มีแอป คุณสามารถเล่นผ่านเว็บไซต์ได้หากที่บ้านคุณมีคอมพิวเตอร์ซื้อคอมพิวเตอร์ เครื่องเก่าๆอะไรมานะคะคุณสามารถที่จะเข้าไปเล่นได้นะคะเข้าไปเล่นได้ไม่ไม่มีแอปเราเล่นผ่านคอมพิวเตอร์นะคะเราเล่นผ่านเว็บไซต์นะคะเล่นผ่านเว็บไซต์อันนี้ก็คือเป็นตัวที่จะช่วยเรา ช่วยเรา ได้มากขึ้นนะคะเราไม่จำเป็นที่ต้องเล่นแอปอย่างเดียวนะคะหากมันไม่มีแอปนะนะคะเล่นผ่านเว็บไซต์นะคะ ฝนตกแรงมากเช่นนี้ที่นี่เช่นกันนะคะเจ้าคุณแคทเกมคุณกัลยานะคะคุณแอมโซไนค่ะคุณโยลดาใช่ค่ะสมัครบัญชีเพย์พาไว้นะคะค่ะคุณสุวรรณีนะคะพิมพ์แนะนำไปไปเล่นนะไปเล่นแล้วสิ่งสำคัญมากที่สุดบางคนรู้สึกว่าเฮ้ยเราเล่นไปแล้วเราเซ็งเป็นมะเร็งในอารมณ์เราไม่อยากเล่นอะไรต่างๆคุณก็หยุดพัก เว็บนะมันจะมีคน sign up เข้ามาเรื่อยๆนะคะ sign up เข้ามาเรื่อยๆนั่นหมายความว่าหากกรณีที่เราเล่นเราเซ็งเราเจอแต่หน้าเก่าๆเราพักเบรกไปแล้วทีนี้เราเข้ามาเล่นอีกมันก็จะมีคนใหม่เข้ามาดังนั้นอย่า อย่าหายตัวไปเลยนะอย่าหายตัวไปเลย ให้เรากลับเข้ามาเล่นอีกนะคะเราพักไปเราก็เข้ามาเล่นนะคะเพราะว่าอะไรเพราะคนมันเข้ามาตลอดพิมพ์ได้ คอมเมนต์มาจากพี่ยดานะคะ พี่ยาย่าใช่ไหมนะคะที่อยู่เชียงใหม่ แกเป็นแฟนคลับพิมพ์มานานแล้วล่ะนะคะพิมพ์ก็เขียนโปรไฟล์สมัครเว็บเดทให้แกนะคะ แกพูดมาน่าสนใจนะว่าที่พิมพ์แนะนำไปว่าให้ตอบคำถามให้ได้มากที่สุดนะแกใช้เวลาของแกตอบคำถามและทีนี้เว็บไซต์มันก็จะส่งคนเจ๋งๆมาให้ ดังนั้นนะคะสำคัญหน้าที่ของคุณจำเป็นที่ต้องตอบคำถามในแอปให้ได้มากที่สุดนะนะคะ เพราะมีบททดสอบอะไรบทบททดสอบเรื่องการท่องเที่ยวบททดสอบเรื่อง สิ่งที่เราประทับใจหรือว่าอะไรพวกนี้คือมันสำคัญเพราะเว็บไซต์เขาจะเก็บข้อมูลทุกอย่างที่เราตอบไปแล้วก็จะส่งคนที่มี personality นะคะที่มีนิสัยคล้ายๆกันไลฟ์สไตล์คล้ายๆกันมาให้เราเราก็จะเจอคู่ match มากขึ้นอันนี้คือสำคัญมากๆนะคะมันจะทำให้เรานั้นเปิดโอกาสให้กับตัวของเราได้มากขึ้นนะคะ ได้มากขึ้นเดี๋ยวพิมพ์จะสวัสดีค่ะคุณออนเดี๋ยวพิมพ์จะตอบคำถามเร็วๆนะเดี๋ยว พี่บอกนะคะว่าเยอรมันเป็นประเทศที่ไปไม่นะคะ นะคะพยายามตอบคำถามให้ได้มากที่สุดนะคะพยายามตอบคำถามให้ได้มากที่สุด ที่พิมพ์ลงคลิปไปนะคะในเรื่องของอ่า ที่พิมพ์ลงคลิปไปในเรื่องของ แฟนฝรั่งชีวิตพังเพราะว่าอดีตผู้ชายนะ คือพิมพ์บอกเลยนะคะว่าสิ่งสำคัญที่เราจะรู้ background ผู้ชายจำเป็นต้องถามนะบางครั้งเราจำเป็นต้องถาม ต้องถามต่อหน้านะนะคะเพราะว่า เรื่องราวนะผู้ชายที่อินไว้ผู้หญิงมานะคะตั้ง เหมือน holiday girlfriend นะคะก็เหมือนเอาผู้หญิงมาแล้วทีนี้ก็มีคนมาคอมเมนต์บอกว่า ผู้ชายอเมริกาแฟนเขาเจอนะคะผู้ชายอเมริกา ทำวีซ่าคู่หมั้นให้ผู้หญิงถึงสามคน คนที่สี่คือเพื่อนของเขา คือพิมพ์พูดนะคะว่าผู้ชายไม่คิดที่จะแต่งงานแล้วเขาก็ไม่จดทะเบียนสมรสกับทั้ง สามคนนะและเพื่อนเขาเป็นคนที่สี่ หากมันจดมันจดไปแล้ว บางคนนะหาแบบว่า หนึ่งละมีคนมานอนด้วยทำอาหารดูแลลูกดูแลหมาแมวอะไรต่างๆนะคะครบเก้าสิบวันไม่แต่งงานก็หอบกระเป๋ากลับไทย ผู้ชายมีแบบนั้นเยอะนะคะเช็คคนให้ดีๆนะเช็คคนให้ดีๆ สิ่งสำคัญหากเราเจอเคสแบบนี้นะพิมพูดนะคะว่าต้องทำวีซ่าแต่งงานแค่นั้นเพราะวีซ่าคู่หมั้นก็มีโอกาสที่ผู้ชายจะไม่จดกับคุณเหมือนกันนะคะเพราะอะไรเพราะเวลาที่เขามาใช้ชีวิตด้วยกันแล้วนั่นแหละคือโลกของความเป็นจริงเก้าสิบวันนี้รู้เช่นเห็นชาติเลยนะคะนะคะ ถ้าวูคุณสามารถสมัครได้ทั้งภาษาอังกฤษและก็ภาษาไทยนะมีพี่พินทูมาบอกว่าถ้าวูเล่นง่ายนะคะมีคนเข้ามาเรื่อยๆมีคนเข้ามาเยอะแต่พิมพ์บอกนะคะว่าคนไทยก็เล่นเยอะดังนั้นเราก็ หากเราคิดจะหาผัวฝรั่งอย่าไปแชทกับคนไทยคุณได้ผัวคนไทยแน่นอนนะคะนะคะ นะคะ นะคะ
Oh, maybe. I'll find out. I got a phone call. Hello, hello. Hi, uh, my name's Roxy. I was just wondering if I could leave a message or talk to Doctor Cousins nurse. Uh, usually Doctor Cousins.
จ้าคุณลำดวนนะคะ เขาติดต่อฝรั่งแล้วยังไงคะ นะคะเขาติดต่อฝรั่งแล้วยังไงติดต่อให้เราเหรอนะคะค่ะคุณสำราญนะคะหนูส่งหนังสือไปแล้วนะคะพี่สำราญหนูส่งหนังสือไปแล้วนะคะ
Yeah, for your hair.
And um, I just had a question about um,
มีคนมาถามน่าสนใจ
I decided
เขาบอกว่า
when
คือพิมพ์พูดตรงๆนะว่าเวลาที่คุณรับเงินมาจากฝรั่งนะไม่ว่าจะยังไงนะ
like
นะคะ
um, so I'm just wondering when I
อันนี้พี่ตอบไม่ได้นะนะคะ
that
นะคะพี่ตอบไม่ได้
like if uh,
ต้องตัวเรานะคะที่ตัวเรารู้ดีที่สุดนะคะอีกอย่างนะมันไม่ได้ไปง่ายๆกันนะตอนนี้นะคะ
maybe I
นะคะไม่ได้ไปง่ายๆ
just wanted to.
ผู้ชายจะสปอนเซอร์วีซ่ามาให้หรือว่าใครจะขอวีซ่าไปให้เรานะคะตัวเรานะคะพี่พี่พี่ไม่ตอบนะว่าเราสมควรไปหรือไม่สมควรไปอยู่ที่ตัวเราเลือก จะบอกว่า โอ๊ยลืมจะพูดเรื่องอะไร นะคะ จะบอกว่าเวลาที่คุณรับเงินมาจากฝรั่ง นะคะรับเงินมาจากฝรั่ง ไม่ว่าเราจะเคยเจอกันในชีวิตจริงหรือไม่เคยเจอกันเหมือนคุณแอนมาถามว่า ฝรั่งอยู่ที่ไทยแล้วฝรั่งก็ส่งเสียเงินมาตลอดแล้วทีนี้จะเลิกกับเขาผู้ชายไม่ยอมเลิก เพราะอะไรเพราะผู้ชายรู้สึกว่าเขาลงทุนกับคุณไง บางคนเราจะเลิกนะผู้ชายเหมือนกับคนไทยละเหมือนเขามาทำร้ายเราหรือว่าอะไรต่างๆดังนั้นหากคุณไม่รักคุณไม่คิดจริงจังกับเขาคุณอย่าไปรับเงินเขาเลย เพราะคนเรากว่าจะทำงานได้เงินมาเขาก็เหนื่อยสาหัสเหมือนกัน ดังนั้นนะคิดให้ดีๆบางคนบอกว่าไม่รับเงินก็โง่สินะคะ แต่คุณชั่งใจให้ดีๆนะอย่างเคสเนี้ยผู้ชายไม่ยอมเลิกนะ เลิกแต่ผู้ชายไม่ยอมเลิกตามจิกตลอดนะก็เหมือนคุณเป็นทาสเขาแล้วนะคะก็เหมือนอย่างที่พิมพ์บอกนะคะว่าเพราะอะไรเพราะคุณได้เงินจากเขามา เขาถือว่าเขาลงทุนกับคุณ นี่มันเป็นอีกเกมหนึ่งที่คุณต้องรู้นะไม่ว่าจะฝรั่งหรือคนไทยนะบางคนผู้ชายคนไทยที่แบบว่าไปเอาเงินเข้ามาแล้วผู้ชาย จะเลิกกับเขาผู้ชายมาทำร้าย ถึงเสียชีวิตหรือว่าอะไรต่างๆดังนั้นไม่ได้รักไม่ได้คิดจริงจังหรือว่าอะไรต่างๆอย่าไปหาทำ คำนึงถึงความปลอดภัยของตัวเองนะพิมพ์พูดนี้ไม่ได้อิจฉาริษยาคุณนะนะคะแต่จะบอกว่า คุณต้องคิดให้ดีๆนะคะความปลอดภัยเราสำคัญมากที่สุดอย่างเคสนี้ผู้ชายไม่ยอมเลิกไม่ยอมเลิก เพราะอะไรเพราะว่าเขาผู้หญิงมาบอกว่าเขาก็ได้เงินมาจากผู้ชายมาผู้ชายก็ส่งเสียมาตลอดนะคะดังนั้นคิดให้ดีนะคะ สำคัญแล้วก็สำคัญมากที่สุดอย่างเคสน้องกุลยาตัดสินใจเอาเองพี่ไม่บอกว่า yes หรือ no นะแล้วแต่เรา แต่หากไปแล้วก็คือไปกันไม่ได้หรือยังไงนะคะก็คือก็ก็กลับนะคะที่เขาบอกว่าไปสามเดือนไปอยู่กับผู้ชายนี่ไปอยู่ในฐานะอะไร หากสามเดือนแล้วผู้ชายไม่แต่งงานหรือผู้ชายไม่ไปต่อหรือผู้ชายเขาต้องการให้เราไปทดลองใช้ชีวิตคู่เรารับได้ไหมหากเราไปแล้ว ผู้ชายใช้เราเยี่ยงทาสหรือว่าอะไรต่างๆนะคะ เราจำเป็นที่ต้องรับได้นะแล้วหากกรณีผู้ชายเขาไม่คบคุณต่อก็เหมือนกับว่าเราเสียตัวฟรีเสียเวลาฟรีเสียเงินฟรีหรือว่าอะไรในหลายอย่างคิดให้ดีๆนะคะคิดให้ดีๆเมื่อหากน้าคุณตัดติดต่อให้ทำไมไม่ลองพูดคุยกันว่า เข้ากันได้ไหมรักกันไหมชอบกันไหมนะคะมันไม่ใช่ว่าเราจะไปอยู่กับคนที่เราไม่รู้จักนิสัยใจคอเขาเลยนะคะ นิสัยใจคอเขาเราไม่รู้จักไม่รู้จักนิสัยเขาไม่รู้ว่ามีความรู้สึกดีๆให้กับกันเปล่าหรือว่าเราไปเจอแล้วก็คือน่าเกลียดเราไม่สามารถที่จะรักได้ไม่สามารถที่จะไปนอนกับเขาได้ มันต้องคิดให้รอบตลบนะ เพราะชีวิตเรานะคะชีวิตเรา การที่ไปอยู่กับคนคนหนึ่งนี่มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะนะคะไม่ใช่เรื่องง่ายเราไม่ได้รู้จัก background ของเขานะคะ นะคะ โอเคนะคะเพื่อนวันนี้ก็มาพบปะพูดคุยกันแค่นี้จ้าคุณออนนะคะ นะคะ ใครมีคำถามก็คอมเมนต์ไว้ในวิดีโอได้นะคะแนะนำเพื่อนๆเล่นฟรีก่อนนะอย่าเพิ่งไปเสียเงินอย่าเพิ่งไปเสียเงินเล่นฟรีก่อนนะคะเล่นฟรีก่อน อย่างเคสคุณกุลยาคุณน่าที่จะคุณควรที่จะติดต่อกับฝรั่งนะพูดคุยกันใช้เวลาเรียนรู้จักกัน ก่อนที่จะคิดที่จะไปอยู่กับเขาถึงสามเดือนนะคะวันนี้ก็เจอกันแค่นี้นะคะก็ฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามให้ด้วยนะคะทุกแอปที่พิมพ์แนะนำนะคะเล่นฟรีกันไปก่อนอย่าเพิ่งเสียเงินนะอย่าเพิ่งเสียเงินก็ฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามให้ด้วยนะคะอย่าลืมใครจะสั่งคัมภีร์หาแฟนฝรั่งทุกเรื่องราวการหาแฟนฝรั่งเขียนโปรไฟล์สมัครเว็บเดทก็ add ไลน์ ไอ ดี pimja สี่สิบเอ็ดมาได้นะคะ แล้วจะสื่อสารกันยังไงแล้วเราจะไปใช้ชีวิตกับเขายังไง พี่เคยพี่เป็นคนเยอรมันเขาพูดภาษาอังกฤษได้นะเขาก็ยังสื่อสารกันได้แล้วเราจะไปสื่อสารกับเขายังไงกรณีนี้ก็คือผู้ชายพูดภาษาอังกฤษไม่ได้แล้วเราจะไปอยู่ยังไง คิดให้ดีๆนะคะคิดให้ดีๆนะคะวันนี้ก็เจอกันแค่นี้ราตรีสวัสดิ์นอนหลับฝันดีกันทุกคนขอบคุณค่ะ